สนับสนุนโดย All New Suzuki Fronx The Iconic Drive
All New Suzuki Fronx.
ดิฟ CBD ชุดเริ่มต้นแคปซูล1กระปุกบวก gummy 3ซอง 1,890 บาท ชุดเริ่มต้น oil 1ขวดบวก gummy 3ซอง 1,990 บาท เกมฟุตบอลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคาบ้านทั้ง2ทีมนะสกอร์เดียวกันเลยทั้งสเปอร์กับวิลล่าสเปอร์แพ้วิลล่า 1-2 ลิเวอร์พูลแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-2 นะครับผมดูคู่ <laughs> ต้องดูคู่ลิเวอร์พูลกับแมนยูนะคู่สเปอร์อาร์เซนอลไม่ได้ชมนะครับ ก็มาว่ากันถึงความคาบ้านของลิเวอร์พูลก็แล้วกันนะครับ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานผมก็ได้วิเคราะห์ไปทางช่อง YouTube และเขียนลงเพจเป็น preview ก่อนแข่งก็ค่อนข้างชัดเป็นภาพที่ชัดเจนมาก กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็มีความวิตกกังวลว่ามันมีโอกาสและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเรื่องของ game plan ของรูเบน อโมริมซึ่งเคยปะทะกับอาร์เน สล็อตมาเมื่อต้นปีแล้วก็สามารถทำให้ลิเวอร์พูลเสียคะแนนนะครับและเกือบชนะด้วยเกมนี้ ชนะเลยนะครับ ก็ต้องยกนิ้วให้อโมริมด้วยนะไม่ใช่จะวิจารณ์เขาอย่างเดียวเป็นการชนะ2นัดติด ครั้งแรกในยุคของอโมริม ลิเวอร์พูลแพ้3นัดในพรีเมียร์ลีก นะครับ แล้วก็แพ้4นัดติดต่อกัน แพ้3นัดรวดด้วยนี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาอย่างหนักหน่วงที่อาร์เน สล็อตต้องแก้ไขเอาละมาว่ากันตรงเรื่องแท็กติกก่อนนะครับตัวผู้เล่น ลิเวอร์พูลไม่ผิดคาดนะครับดูจากผังแต่แมนยูเนี่ยผิดเรื่องตำแหน่งแต่ game plan เนี่ยตามที่ผมวิเคราะห์ไว้เมื่อวาน ลิเวอร์พูลเนี่ยมามาดัชวิลลี่นะครับก็ใช้แบดลี่จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกคือพอเขากังวลเขาก็จะเวียสเป็นส่วนสำรอง นะครับอาร์เน สล็อตกาเฟนแบกแม็กลิสเตอร์สบอสไลโมซาร่ากักโปแล้วก็ อันนี้คิดไม่เหมือนผมนะครับผมไม่ได้ว่าเก่งกว่าอาร์เน สล็อตนะแต่ว่าผมมองว่าเอกิติเก้สมบูรณ์กว่าแต่เขาใช้อิซัก ส่วนอโมริม ก็อาจจะขัดใจแฟนแมนยูที่มีเมสันเมาส์มีเดลิกมีมักควายเนี่ยเล่นด้วยกันรวมทั้งชออันนี้ซื้อลูกประสบการณ์ และดิยาโลเล่นวิงแบ็กขวา อามัดดิยาโลนะดาโลวิงแบ็กซ้ายเอาดอกูสำรองแต่กลางเนี่ยกาซิมิโร่และบูโน่แล้วใช้เอมโบโมกับมาตุสคุนยานะครับนี่คือ ผัง ปัจจัยที่คาบ้านนะครับ ข้อแรก ปัจจัยที่ส่งผลมากที่สุดต้องเรียงจากมากไปหาน้อยข้อแรกนะครับ game plan ของโมริมบอล direct work เมื่อวานผมพูด วิเคราะห์ไว้แล้วว่าดูจากการเล่นช่วงหลังแมนยูของอโมริมก็จะเล่นบอล direct เขาจะไม่บิวอัพสู้ลิเวอร์พูลแน่ เซเน่ลาเมนเป็นตัวเปิดบอลไปข้างบนแต่ปัญหาคือว่าเมื่อวานผมมองเรื่อง การใช้เชสโก้นะแต่เขาไม่ใช้ เขาใช้เอมโบโมกับคุนย่า นะครับแล้วก็สู้เลยกับ ฟันไดและโกนาเต้ ถ้าดูจากมองจากตรงนี้การแย่งโหม่งเนี่ย ถามว่ายากไหมยาก แต่อโมริมคิดเหนือกว่านั้นนะ เขาว่าแย่งโหม่งได้ก็ดีแย่งไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ลูกที่ฟันไดกับโกนาเต้โหม่ง อันนี้คือสิ่งที่สำคัญอย่างนั้นมันเรียกว่าบอลจังหวะ2 second ball บอลจังหวะ2นี่แหละ จังหวะที่เซเนเลเมนเปิดมาเนี่ย แน่นอนเอโมโมค้ำคุณยากค้ำเขาก็เลือกเปิดมาที่เซนเตอร์เลยเขาเลือกเปิดมาตรงนั้นเลย ปรากฏว่ามิดฟิลด์ของแมนยูเขาดันขึ้นมานะกาเซมิโร่ขยับบรูโน่ขยับบีบมานะ ใกล้ๆกับ ไม่ห่างจากเอ็มโบโมกับคุนยาเพราะนั้นลูกที่ลิเวอร์พูลเสียประตูนาทีที่ 1.03 เนี่ย โอเคแล้วมันอาจจะเสียสมาธิแต่ว่าผมว่ามันเป็นปัญหาของลิเวอร์พูลคือมันเก็บบอล2เล่นไม่ได้เพราะว่าแม็กลิสเตอร์ดันไปแย่งฟันไดหม่ง คือลูกเขาเปิดมาฟันไดหม่ง แม็กไกวหม่งสวนมา แม็กลิสเตอร์ถอยมาแต่ฟันไดเนี่ยเขาเล่นกับเอ็มโบโมอยู่แล้ว ศอกก็ไปโดนหัวอนอนผู้ตัดสินไม่เป่าหยุดเกมไม่เป่าหยุดเกมก็เล่นแต่ว่าณตรงนั้นเนี่ยบอล2มันเป็นของบูโน่ไงบูโน่เขาเก็บได้ปุ๊บเขาแทงให้อามัดไอ้การเปลี่ยน จังหวะบอลจังหวะ2เนี่ยเปลี่ยนให้มาเล่นรุกเร็วเนี่ยมันอันตรายเพราะว่า กลางลิเวอร์พูลหายกาเฟนแบกหายแม็กลิสเตอร์นอน โซโบอยู่อีกทางหนึ่งกักโป้หุบมาไม่ทันแล้ว ก็ อามัดดิยาโล ได้โอกาสพาบอล จี้เข้าไปแล้วก็แทง ลูก blind side run เอโมโมเติมขึ้นไปวิ่งตัดหลังฟันไดโกนาเต้ก็ไม่ทันแต่คนหนึ่งที่ผิดพลาดคือมามาดัชวิลี่ออกมาเร็วจังหวะนั้นเนี่ยโกนาเต้อาจจะไม่ทันจริงแต่เขาถึงบอลแล้ว ผมมองว่าถ้าปิดเสาแรก อาจจะเซฟได้นะแต่เนี่ยพอออกมาจังหวะคุณออกมาช้าไงแล้ว คุณไม่ควรออกมาเพราะเขามีเซนเตอร์ตามมาแล้วมันก็เลยเท่ากับเปิดเสาแรกให้กับ เอมโมโมตวัดยิงง่ายๆเลยฉลับตัวนิดนึงแต่เสาแรกมันมีช่องคุณผู้ชมไปดูภาพช้าได้เลยคือเป็นความผิดพลาดทั้งระบบเลย แพ้บอล2เสร็จโดนโจมตีแนวรับทั้ง กลางหายเซนเตอร์อ่ะโดนเจาะ ประตูอีกผิดพลาดทั้งระบบนะ นี่คือสิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลต่อทั้งเกมเนี่ย มีปัญหาแมนยูเขาไม่บิ้วเขาเปิดอย่างเดียว ลาเมนเปิดมาข้างบนแย่งโหม่งทุกครั้งแย่งโหม่งบอล2กาเซมิโร่กับบูโน่เก็บเล่นได้เพราะเก็บเล่นได้เนี่ย ลิเวอร์พูลก็ ต้องเป็นฝ่ายตั้งรับแล้วเก็บเล่นได้แล้วมันเปลี่ยน transition เร็วไงลิเวอร์พูลก็ต้อง ถอยหลังมาเวอร์หูว่างกันเต็มอะไรเงี้ยแล้วมันหลายครั้งมันปั่นป่วนโอเคแมนยูพอได้ประตูนำก็ drop แค่แดน2พอรอจังหวะลิเวอร์พูลพลาด แล้วก็ยืนกันแน่นรับลึกด้วย มันก็เลยเจาะยากนะครับอึดอัดแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสก็มีเพราะแมนยูก็เสียบอลพอเสียบอลให้ลิเวอร์พูลมีจังหวะ โจมตีเร็วมีจังหวะที่กักโป้ได้ยิงเน้นๆเลยตอนสวยมาก ชนเสาซะงั้น นะครับชนเสา โอ้สองครั้งเลย แล้วก็ แมนยูก็เล่นด้วยความ เขาเรียกว่า มุ่งมั่นนะครับในการที่จะรักษา shape 5-4-1 5-4-1 เลย ก็จะมีคุณย่าคอยไล่มีเอ็มโมมาอยู่ทางฝั่งเคอร์เคสนี่นะก็เมสันเมาส์ก็ส่งบอลได้ก็ได้ ทำให้พื้นที่มันแน่นเพราะนั้นนี่คือเป็นปัจจัยที่ game plan ของอโมริมคือบอล direct แล้วรอจังหวะบอล2ซึ่งพวกเขาชนะลิเวอร์พูลในจังหวะเก็บบอล2ได้ทำให้ลิเวอร์พูลไม่สามารถที่จะเดินเกมได้ไหลลื่น แล้วพอสถานการณ์ มัน มาถึงครึ่งหลังเนี่ยพวกเขาก็รับแล้วตอนนี้เขารับแล้วนี่ก็เจาะยากแล้ว cross เข้าไปนี่โหเซนเตอร์สูงๆนั้น ไม่ได้หมด cross ก็ไม่แม่นด้วย นะครับบอลทะลุลายระหว่างลายก็น้อยเพราะว่า 5-4-1 เนี่ยมันแน่นอ่ะมันเป็นสถานการณ์ที่มันกดดันแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ย เล่นด้วยความเขาเรียกว่า ลุกลี้ลุกลนในหลายๆจังหวะโดยเฉพาะจังหวะที่จะยิงเกร็งเครียด อ่ะนี่คือ game plan ที่อโมริม บอล direct และบอลจังหวะ2ชนะลิเวอร์พูลแล้วมันไม่ได้ชนะในการเล่น มันชนะด้วยสกอร์ใช่ไหมเพราะลูกที่2ที่แม็กควายยิง ขอไปมง ก็เป็นจังหวะที่แมนยูได้ยิงนอกเขตจากเอโมโมแล้วโดนเคียซ่า กระดอนกลับมาเข้าทางเล่นต่อบรูโน่แปรไปเสาสองลึกลึกลึกเลย มี3คนแมนยูเสื้อสีขาวลิเวอร์พูลมีโกนาเต้คนเดียว มาดาชวิลี่ก็ไม่กล้าออกเงื้องะเรียบร้อยโดนมงสวนเข้าไป นี่คือแพ้ตรง game plan บอล direct บอลโยนบอล2วิธีการตรงนี้แพ้ลิเวอร์พูลแพ้แน่นอนนะครับแล้วแพ้แล้วไอ้ส่วนเนี้ยมันนำมาได้มาสู่การได้ประตูด้วย นี่ไงไอ้ตรงนี้มันเป็นปัจจัยอ่ะข้อต่อมาคือจังหวะจบไม่คมอ่ะกักโป้ยิงชนเสาซาร่าได้เหน่งๆยิงออกไปไหนก็ไม่รู้โฟเรนเวสว่างอยู่นะครับ เอกิติเก้ลงมาอีซักได้โอกาสยิงก็เบา ดูเหมือนไม่ฟิตนะครับ กักโป้มงโล่งๆว่างเลยนะลูกเปิดของฟิมปงมงออกไปครับสะบัดมากไปนะครับมันกลายเป็นจังหวะจบไม่คมอ่ะนี่คือปัจจัยข้อที่2นะครับข้อแรกเนี่ยเป็น game plan อโมริม work อันนี้ต้องให้เลย มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง 50% เลย นะครับปัจจัยที่2คือการจบสกอร์ลิเวอร์พูลไม่คมมีไหมมีนะครับนอกจากจบสกอร์ไม่คมแล้วจังหวะสวนกลับลิเวอร์พูลก็ทำไม่ได้เรื่องเลย จากได้เปรียบกลายเป็นเสียเปรียบจังหวะสวนกลับอ่ะ3อย่างที่บอกเกมรับงานหยาบ ทั้งสองลูก ลูกแรก ที่เอโมโมยิงรับผิดชอบทั้งระบบ ลูก2แม็กควายมงก็เหมือนกันนะครับแมนยูมีโอกาสน้อยนะที่จะได้ประตูแต่ พวกเขาทำได้ จากจุดบอดของลิเวอร์พูล โดยเฉพาะในเกมนี้การป้องกันลูกอากาศและ การเล่นบอลจังหวะ2นะนี่สำคัญเลยงานหยาบ หลายคนเล่นส่งบอลง่ายๆก็เสียคือเคสเนี่ยลูกนี้ลูกคนทุ่มยังรีบทุ่มไปเข้าให้แมนยูแย่งได้อะงงไหม ไม่อยากจะพูดเลยครับจริงๆแล้วอ่ะ มันค่อนข้างจะ แย่จริงๆโอเคคุณได้บุกเยอะได้อะไรเยอะจริงเพราะว่าแมนยูเขาให้คุณเล่นเขารับแล้วไงเขานำอยู่ 1-0 อ่ะโอเคการตีเสมอได้มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับจังหวะที่เคียซ่า กึ่งยิงกึ่งผ่านมาแล้วเป็นกักโป้สอดเข้าไปลูกนั้นมันลอดขาดอกูไง การส่งในกิติเก้ลงมาส่งอีซักลงมามาเล่นคู่อีซัก หรือจะถอดซาร่าอะไรมันก็เป็นการแก้เกมจากตัวผู้เล่นที่มันดีอยู่มีอยู่นะครับแต่มันไม่ได้ผลอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือ3ปัจจัยที่ผมมองว่าลิเวอร์พูล แพ้แมนยูและสมควรแพ้ด้วยต้องใช้คำนี้1บอล direct ของอโมริมได้ผล เปิดมาลิเวอร์พูลมงได้แต่จังหวะ2เป็นของแมนยูทั้งเกมคุณผู้ชมลงไปนั่งนับสถิติเลย แล้วไม่ใช่ทั้งเกมเดียวแล้วมันนำมาซึ่งการเสียประตูด้วยทั้ง2ลูก2คือเกมรุกลิเวอร์พูลมีปัญหา ในเรื่องความเด็ดขาดในการจบสกอร์ นะครับแล้วก็จังหวะพอมันกดดันมากๆก็ยิงแบบเกร็งๆนะตั้งใจเน้นเกิน3เกมรับการจัดระเบียบเกมรับนี่แย่มากนะครับต้องใช้คำนี้เลยนะครับแล้วไม่แปลกที่ลิเวอร์พูลเสียไปกี่ลูกแล้ว11แล้ว แพ้3นัดในลีกจาก8นัดนี่มันไม่ใช่ฟอร์มแชมป์ มันไม่ใช่ฟอร์มแชมป์เดี๋ยวเผลอได้โดนปรับไปเป็นเต็ง3แล้วแมนซิตี้ขึ้นมาแล้ว นะครับก็ มันยังเพิ่งเริ่มต้น มีอะไรให้แก้ไขได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าพอคุณแพ้3นัดใน8เกมแรกเท่ากับว่าถ้าคุณจะกลับมาเนี่ยนับจากนี้ไปจนถึงปลายปีเนี่ยคุณต้องไม่แพ้ใครเลยนะ ไม่แพ้แล้วคุณต้องชนะรวดด้วยชนะทีละ 5-6 นัด ซึ่งคุณก็ต้องไม่ลืมว่าอาร์เซนอลกับแมนซิตี้เขาก็ มีความแข็งแกร่งของเขาอยู่ผลงานเขาก็ต่อเนื่องเอาละ แฟนลิเวอร์พูลก็อย่าท้ออันนี้ใช้คำนี้เพียงแต่ว่าการจะกลับมาเนี่ยมันจะต้องเนียบกว่าที่เห็น8นัดมากหลายเท่ามีโอกาสไหมมีเพราะฤดูกาลยังเหลืออีก30นัดคุณผู้ชมมันมีโอกาสแต่อาร์เนอร์ต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้โดยเร็ว1กลับมาชนะ2นักเตะใหม่ที่เข้ามา คุณต้องเอาให้ลงตัวให้ลงล็อกให้ได้นะครับ แล้วก็จุดอ่อนที่เห็นการป้องกันเกมรับ การป้องกันลูกโด่งลูกกลางอากาศเดี๋ยวมันจะมีเตะมุมทุ่มไกลบอล2เนี่ย คุณต้องเอาให้ได้ต้องแก้ให้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณปรับพวกนี้ไม่ได้ลดความเสียหายนี้ไม่ได้ ลิเวอร์พูลก็จะเป็นทีมที่แค่ลุ้น top 4แล้วก็ลุ้นไปแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ยังมีเวลา แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ต้องชื่นชมนะครับ รูเบน อโมริมกับการวาง game plan ครั้งนี้มา สู้กับลิเวอร์พูลได้ตามแผน นะครับ ไม่ถึง 100% ก็จริงแต่ game plan ที่วางเอาไว้ทั้งบอล direct บอลจังหวะ 2 เล่น นะครับ พวกเขาทำลายลิเวอร์พูลได้และได้ 2 ประตูและได้ประตูชัยที่เป็นชัยชนะของทีมนะครับอ่ะก็นี่คือบทสรุปของแดงเดือด ประมาณนี้นะ บอลแพ้อย่าพูดอะไรเยอะ นะครับ ก็เห็นแฟนแมนยูก็ เต็มฟีดนะครับเต็มฟีด จริงๆผมไปร่วมงานที่เซ็นทรัลเวิลด์มานะครับ ใส่คลิปมาเยอะเลยแม่ลงเอาวิเคราะห์เนี่ยแหละเอาปัจจัยหลักๆที่พูดไปนะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลแพ้ แล้วก็จะต้อง ดูว่าอาร์เน สล็อตจะแก้ไขวิกฤตการณ์นี้อย่างไรแหมอุตส่าห์ไปพักร้อนถึงดูไบนะไม่ใช่พักร้อนนี่ พักความเครียดความผ่อนคลายนะครับพาครอบครัวไปแต่กลับมาเหมือนเดิม <laughs> รอดูว่าอาร์เน สล็อตจะแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่และรูเบน อโมริมนี่คือจุดเปลี่ยนที่จะทำให้ชนะ2นัดติดในพรีเมียร์ลีก เป็นครั้งแรกในยุคของเขาจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้แมนยู กระโดดขึ้นไปมากขนาดไหนคุณดูผู้ชมดูตารางนะตอนนี้เท่ากับพวกเขาไม่ได้ห่างลิเวอร์พูลนะใช่ไหม แมนยูที่9จริงอ่ะ13ลิเวอร์พูล15ห่าง2คะแนน ลิเวอร์พูลก็โดนอาร์เซนอลทิ้งไป4คือในแง่ของช่องว่างอ่ะไม่เสียหายครับ แต่วิธีการเล่นฟอร์มการเล่นเนี่ยมัน มีปัญหาหนักที่ต้องแก้เพราะนั้น มีเวลาก็จริงแต่ ต้องรีบกลับมาโดยด่วนไม่อย่างนั้น ก็ นอกจากจะไม่ได้ลุ้นแชมป์แล้วเผลอๆยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยทำไปเล่นไปอาจจะหลุดได้นะคุณผู้ชมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
All New Suzuki Fronx.